ทุกคนสวัสดีค่ะ นี่นะคะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
สวัส
คือมีอาการที่ใช่อ่ะ โควิดอ่ะใช่ ประมาณ 70-80% แต่พอไปตรวจไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ไม่ได้บอกว่าสายพันธุ์อะไรอะไรเงี้ยเหมียวก็ไปฉีดยา2เข็ม แต่คือเว้นระยะนะทุกคน 2-3 วันไปทีอะไรเงี้ย แล้วก็กินยา เนี่ยเพิ่งดีขึ้นทุกคน คือแบบ แล้วอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอ่ะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวไปฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวไปฝนตกเงี้ย ร่างกายเหมียวก็ปรับไม่ทัน ใช่ไหมแม่
จ้า
แล้วแม่ก็ไปติด โอ้โห คือแบบยาวเลย
โอ้
อุ้ยหล่น
สอน
หล่น เออ
ข้อสอน
ช้อนหล่นไปด้วย
เอานี่มา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันยังไอ้นี่อยู่ แม่ก็ติดไปด้วย แล้วเวลาที่แม่ไอ้นี่ เวลาที่แม่นอน แม่ต้องนอนโซฟาใช่ป่ะ แล้วนอนอะไรเงี้ยสั่นเงี้ย อย่างเงี้ย คือเหมียวแบบ
ไอ้เนี่ยก็
แม่ไม่เป็นไรอ่ะ แม่ไม่เป็นไรอ่ะ อะไรเงี้ย แม่บอกเอ้ยอย่ามายุ่ง นี่
อืม
แม่กินได้ไหม
ได้ อันนี้จัดเต็มที่อะ
โอ้โห โอ้โห คุณแก้ว เธอเก่งมาก
มีก็ได้ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
พี่เขาไม่ได้เอามาให้ แต่เขาขอให้
มีกระเป๋าไหม
ฮะ
มีกระเป๋า
เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง พี่คะมีทิชชู่ไหม พี่เขาได้ยินมาวะ เหมือนไม่ได้ยินพี่เขาไม่ได้ยิน พี่คะ มีทิชชู่ไหมคะ
อืม
ได้ยินแหละ
อืม งง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ่ะแม่
หิวข้าวจัดเต็มที่เลย
ตัดไปจ้ะ แม่รู้สึกแบบว่าคนเมืองกาญแบบหิวข้าวจัด
หิวมาก
ไม่หนูตักอันนี้ให้
ยากแหละ
ต้มตำ
ต้องจ้ำ
ส้มตำเหรอ
เผ็ดป่ะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด พี่เขาไม่ทำเผ็ดอ่ะ
อืม
ชิมก่อน เนี่ยแบบนี้ อืม นี่ สังเกตตรงนี้ไปโกกผมกันมา
เป็นแชทด้วย
หิวจัดไม่ได้ถ่ายรูปหน้าปกเหรอแม่เนี่ยเราลืมถ่ายรูปหน้าปกแล้วเนี่ย
หรอ
อืม หิวข้าวมาก
เขาเดี๋ยวถ่ายที่ยากหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก นี่นะคะเป็นเมนูเป็ด ปากเป็ดทอดเราจะให้แม่ชิมเป็นครั้งแรกนะทุกคน อ่ะ หนูให้แม่อ่ะกินเลย โหแลบลิ้นออกมา <laughs> หัวเราะอร่อยมาก เป็นไงมั่ง
อร่อย
ทุกคนจะถามว่าไอ้ตรงดำๆตรงนี้คืออะไรใช่แล้วจ้ะฉันโกกผมให้แม่เมื่อวาน
อืมอร่อย
ในแล้วเมื่อกี้ที่ทุกคนดูเป็นไงหมดทุกอย่าง โอ้โหหิวมากนี่แมวจะจัดไปเหมือนกัน
หิวกินได้เหมือนเดิมแล้วไม่ต้องกลัว จานเอาไปเหรอ
นู่นเอาไว้ข้างๆ
ไม่ใช่ กินได้มากกว่าเดิม
กินได้มากกว่าเดิมอีก <laughs> ไง แม่มาเป็นคลิปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย <laughs> เห็นกล้วยตรงนั้นไหมทุกคน ที่ร้านเขามีเป็นกล้วยแบบนี้นะคะแล้วเขาบอกว่า เออน้องคะเอากล้วยไหมของร้านแล้วพี่เขานั่นอ่ะ เขาถือมาให้เราละเขาถือมาให้เราละ คือมากินร้านนี้แถมกล้วยด้วยนะ แถมกล้วยจ้า <laughs> หนึ่งหวีอันนี้หนูให้ติปนะคะพี่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
เอาให้แบ่งกันทีค่ะแบ่งกันกับพี่ผู้หญิงนะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
นี่ได้กล้วยฟรีด้วย กล้วยน้ำว้าด้วย
เหรอ
จัดไป อุ้ยมันธรรมชาติอะมันต้องอันนี้แน่เลยแม่
น่ะ
มันต้องหวานแน่เลยที่แม่อยากกินแบบธรรมชาติอะ
เออ
ไม่ใส่สารอะ
ขึ้นธรรมชาติเนาะ
เนี่ยแหละตรงข้างร้านเนี่ยแหละ
น่ะ
ได้ฟรีจ้า